สวัสดีนะครับ คลิปวิดีโอนี้พามาดูวิธีการแพ็คทุเรียนลงกล่องครับ เพื่อที่จะทำการส่งออกครับ หลังจากที่เราได้ซื้อทุเรียนมาจากชาวสวนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอามานำมาทำการคัดแยกเกรด แล้วก็คัดแยกขนาดออกครับ เพื่อที่ให้ได้ทุเรียนที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอามาทำการชุบน้ำยานะครับ แล้วก็วางเรียงตั้งกองเรียงกันไว้ครับ แล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ ทำให้ทุเรียนคั่วแห้งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 8-12 ชั่วโมงครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นกระบวนการแพ็คนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปนี้ก็จะกำลังทำการชั่งน้ำหนักนะครับ ด้วยระบบเครื่องชั่งด้วยระบบดิจิตอลนะครับ พอชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะเอาไปแพ็คลงกล่องนะครับ ระหว่างที่อยู่บนตาชั่งนะครับ หรือว่า กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ก็จะทำการปิดขั้วด้วยนะครับเห็นไหมฮะเป็นกระดาษสีเหลืองครับที่อยู่บนขั้วทุเรียนนะครับ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นรายละเอียดก็คือ มันจะบอกเป็นเลขที่ผู้ส่งออกนะครับ แล้วก็จะบอกเลขที่ลงผู้ผลิตนะครับ ตรงนั้นก็จะปิดไว้ที่ขั้วทุเรียนด้วยครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะเอามาแพ็คลงกล่องนะครับ ซึ่งการแพ็คก็จะมีกล่องก็จะมีหลายขนาดครับ มีไล่ตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นกล่องขนาดเล็กนะครับ บรรจุทุเรียนได้อยู่ที่ 4 ลูกนะครับ วิธีการแพ็คก็จะเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะครับ หลังจากที่น้องพนักงานนะครับ ได้แพ็คลงกล่องเสร็จแล้วก็จะเอามาทำการวางไว้อีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ที่ข้างกล่องก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ว่าเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรแล้วก็ในกล่องนี้มีขนาดกี่ลูกครับ เห็นไหมครับ น้องเขาก็จะลงรายละเอียดนะครับ เห็นไหมฮะประทับตาเลข4ครับ จากรัดสายที่กล่องทุเรียนเสร็จแล้วก็นำมาวางเรียงกันไว้บนพาเลทนะครับ ลงรายละเอียดต่างๆนะครับ ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับนำมาวางเรียงกันไว้บนพาเลทแล้วก็นับจำนวนนะครับ ซึ่งรอแล้วก็ทำการรอขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ครับ ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์นี้จะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะครับ ทุเรียนจะไม่เน่าเสียครับผม